โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม เอส พี เค แปดแปดแปด หรือว่าไอ้ลูกปลานะวันนี้ก็ มาอยู่กันที่เกมสาวถ้ำนะเดี๋ยวเรามาลองจัดแบบว่างบไม่เยอะดูบ้างนะครับ หรือฟิลิปปินส์รัวๆนะครับงบที่ หมื่นสี่พัน จัดไปเลยพี่ชายไม้แรก bet หนึ่งร้อยนะครับ ดูดิว่าวันนี้ จะแตกหรือเปล่านะสำหรับทุนน้อยนะครับก็ไม่น้อยหรอกหมื่นกว่าบาท มาซื้อ bet ร้อยนะครับซื้อ bet ไม่แพงนะราคาประมาณ ห้าพัน ต่อไม้นะครับอุ้ยเชียเค อู้อุ้ย หวานลิ้นนะครับ หวานลิ้นนะครับอย่างเงี้ย วันนี้ขี้เกียจปั่นเองนะคุณผู้ชมนะ ลองแบบว่าผันตัวมาเป็นสายซื้อฟิลิปปินส์ดูบ้างดิ จะแตกให้เราหรือเปล่านะครับ ซื้อไปห้าพันตอนนี้ได้มาเจ็ดร้อยแปดสิบเหลือจะเชื่อเพื่อน อุ้ยหน้าเกี่ยวเอ้ยหมื่นพันแปดหมื่นแปดก็เฮียละ หลอนแรงกูเนี่ย ฝากท่านผู้ชมนะที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับหรือเข้ามารับชมหลายรอบแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ อุ้ยขาดเจยงสองครับหมุนสุดท้าย หมาบเขาให้ ขาดทุนหมายแรก สัตว์เอ้ย หมายแรกก็เล่นกูแล้วสาวทำมาซื้อต่อครับ ห้าพันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่าอุ้ย scatter ห้าตัวครับ ยังไงสิพี่ชาย มึงโดนกูแน่รอบเนี้ยสาวถ้ำ อุ้ยไหลเจดีครับไหลเจดีครับ โอ้โหหน้าฟ้ากับหน้าเขียวอย่างเยอะ ขึ้นไปคูณแปดไอ้ลูกป้า สวยดีครับเคมาอย่างเงี้ยสวยดีครับเออหน้าม่วง วันนี้ก็เล่นอยู่ที่ Mega Monster เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับหรืออยากเข้ากลุ่ม Time to Spin เพื่อไปดูตารางเวลาการแตกค่าย พี จี ก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาท่านผู้ชมขอเดือดๆตัวเนี้ย เดี๋ยวดูทรงแม่ง มันไม่ค่อยแบบบึ้มบั้มซอมเบ้เลยว่ะไม้นี่ อุ้ยอีน่าเขียวอู้ อู้ เฮ้ยช็อตเมื่อกี้เอาเรื่อง กำไรมาหมื่นหนึ่งครับไม้นี้โอ้โหบึ้มบั้มซอมเบ้ไปดิลูกป้า หน้าเขียวหน้าฟ้าลั่นลั่นครับ ช็อตเด็ดกีฬาดังเลยเมื่อกี้ อีกสามหมุนที่เหลือดูดิว่าเราจะโกยไปได้เท่าไหร่ สิบสามไม่ได้ว่ะ คูณยี่สิบยังไงสิพี่ชายเออ เอช่องแรก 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 โอ้โห ไม่ได้อะครับ หมุนสุดท้าย เบ้าแดกไป โอเค ได้มา หมื่นเจ็ดพัน นะครับ กำไรประมาณ หมื่นสองพันสี่ร้อย ถือว่าเฟี้ยวพี่ชาย ลุยต่อดีครับ รออะไร อู้ scatter เยอะจังวะ โอ้โห เข้าอย่างเยอะ หกตัวครับ มันต้องแตกแล้วแหละ ต้องแตกสองไม้ติดแล้วสาวถ้ำนะ อือหือ อืม จัดมาดิ จัดมาดิ จัดมาดิครับ ไปลูกป้า เคต้องหล่นแล้ว ช่องแรกจังหวะเนี้ยนะท่านผู้ชมนะ เอ้ย reload ปะเนี่ย reload ปะเนี่ย พี่ชาย เคช่องแรกไม่ได้ครับ สวยงามเพื่อน มีต่อไปเนี่ย โอ้โห งกเกินเราว่า ขอไหลๆหน่อยดิ สาวทำ อย่างนั้นแหละ หน้าเขียวช่องแรก เพิ่งได้มาสองพัน ถามจริง ขาดทุนปะเนี่ย มาเนี่ย จริงๆซื้อเบ็ดร้อยแม่งก็มันดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เอ้ย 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 ได้กำไรมาไม้เมื่อกี้ก็มาขาดทุน แต่ว่าขาดไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไปลุยต่อท่านผู้ชม ห้าพัน เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ scatter แค่สี่ตัว สี่ตัวก็เฟี้ยวได้ สี่ตัวก็แตกได้ ดีไม่ดี scatter เข้าน้อยอาจจะแตกดีกว่า scatter เข้าเยอะก็ได้นะท่านผู้ชมนะ scatter เยอะไม่ได้การันตีนะครับ การแตกเสมอไปนะ อาจจะเกลือก็ได้นะครับ เพราะผมโดนมาเยอะแล้วไอ้ scatter เยอะๆเนี่ยเอ้ยแต่วันนั้นเกม Wild Coaster อะ scatter เข้าแปดตัวอย่างเยอะ โอ้โห แตกครึ่งล้านอะ ใครยังไม่ดูนะ ไปดูในช่องผมได้นะครับ ผมลงคลิปเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ฟรีในฟรีจัดมาเด้เบชาย อุ้ยฟรีในฟรีจริง อุ้ย ฟรีในฟรีจริงครับ เอาดิครับ บวกสิบ spin ว่า อุ้ยหน้าแดงครับ ดูหน้าแดงละกัน ไฮไลท์ไปดิ หน้าทองต่อเลยเพื่อน เยี่ยทั้งหน้าแดงหน้าทองว่ะ เอาเรื่องจัดครับ เก้าพัน โอเค โอ้โหเหลือสิบสี่หมุนยาวๆเลยลูกป้า โดนกูแน่สาวถ้ำไม้นี้แหละเผด็จศึกมึงแน่ เฮ้ยอย่าว่าดิ อือหือกูถามจริง กูถามจริงอะเพื่อน อีเกมที่มึงได้เพิ่มมานี่ว่าวรัวๆเลยนะ อุ้ยหน้าเขียวได้อยู่พันเก้า โอเคสวยงามเพื่อน อุ้ยอุ้ย อย่าบอกนะฟรีในฟรีอีกรอบอ่ะเพื่อน ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้มาดีครับมาดีครับ บวกวิ่งดีลูกป้าโอ้โหสิบเต็มแผงเชี่ย หน้าฟ้าโอ้โห โอ้โหเต็มระบบเต็มระบบกูบอกเลยขอขอ scatter อีกตัวอือ scatter ห้าตัวเน้นๆเพื่อนบวกอีกสิบสอง spin โอ้โห งานนี้มึงโดนกู ยี่สิบหมุนสามอะอุ้ยบวกอีกสิบสอง spin ครับเน้นๆโอ้โหเลยยี่สิบหมุนอะ มึงโดนกูแค่นั้นแหละสาวทำไปถึงแสนเพื่อนรัก โอ้ผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะผู้ชมนะ ใครยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะโอ้โหโหดขนาดนี้ไม่กดติดตามได้ไงครับ นานๆทีสาวถ้ำจะมาโหดอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหเลยสิบห้าหมุนเมื่อกี้คูณสามสิบอะ คูณตั้งเยอะโอ้โหแล้วเหลือหมุนดิหมุนตั้งเยอะ ต้องมีคอมโบหนักๆอีกสักดอกก็แหละเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลกเออเอาหน่อย ว่าวบ่อยก็ไม่ดีนะช่วงท้ายเนี่ยตัวคูณแม่งเยอะด้วยประเด็น เสียดายตัวคูณไม่ใช่อะไรหรอก คือถ้าคอมโบมันไม่เข้ามันเสียดายตัวคูณนะเว้ยแล้วหมุนอย่างเยอะอะท่านผู้ชมสิบอีกแล้ว ลั่นลั่นครับลั่นลั่นหกหมื่นสองแล้วครับ อุ้ยไม้นี้กำไรมาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ทุนเรามาแค่หมื่นกว่าบาทนะท่านผู้ชมนะหมื่นสี่นะ จบเท่าไหร่วะอุ๊ยหน้าแดงมีอีกดอกพี่ชาย โอ้โหแล้วคูณสามหกแล้วว่ะอีกสี่หมุนนะเพื่อน ขอแบบ ดอกหนักๆเต็มจอสัก สักดอกเลยปะ อุ้ย อย่าบอกนะอีกรอบเลยเพื่อน โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบได้ฟรีในฟรีสี่รอบแล้วไหมล่ะอืออีกหกพันแปดครับพี่ชาย สวยๆไป จบครับฟรีเกมนี้จบจอไม่เราไม่หลือนะไอ้ลูกป้า เบ็ดร้อยนะครับ โอ้โห เชี่ย เบ็ดแค่ร้อยเดียวแต่ไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตกกำไรเท่าไหร่ไปคิดกันเอาเองนะครับเบิ่มเบิ่มนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้นะใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมหรืออยากเข้ากลุ่ม Time to Spin ดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย